จังหวัดลำปางเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือนะคะ ที่พบปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า หนักมากๆในหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
พวกเราก็ได้มีการอยากจะช่วยเหลือนะครับ หรือว่าอยากช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ
ค่ะ พวกเราทีม
แอลพี
แอล พีอาร์
อาร์ยู
ยูสืบสานปณิธานงานของพ่อ
สืบสานปณิธานงานของพ่อ เราก็เลยมองหาปัญหาหรือสาเหตุที่มันเกิดฝุ่นนะครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ จึงรู้ว่าชาวบ้านเนี่ยนะครับ เขาก็มีการเผาป่าเพื่อที่จะหาของป่าเนี่ยครับ ในการดำรงชีพการค้าขายเนี่ยครับ รู้สึกว่า ใช้ใช้ป่าอย่างผิดวิธีนะครับ ครับพวกเราก็ทำโครงการของเราขึ้นมานะครับทำเรื่องการลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ก็จะมีการเรื่องของส่งเสริมอาชีพนะครับ ในการส่งเสริมเรื่องของการเพาะเห็ดนะครับ แล้วก็มีการอบรมชาวบ้านนะครับ รู้ให้รู้ถึงการรักษาป่านะครับ การทำแนวกันไฟต่างๆนะครับ ให้กับชาวบ้านครับ
ถ้าเราสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ปัญหาหมอกควันมันหายไป การเพาะเชื้อเห็ดพวกนี้มันก็จะมาพร้อมกับการปลูกป่า เรื่องของอาชีพมันก็จะตามมา พออาชีพตามมาความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้นกับชุมชน มันก็จะเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกันครับผม
คือตอนที่ได้ส่งโครงการไปค่ะ หนูไม่ได้คิดเลยว่าหนูจะได้รางวัลระดับไหน หนูไม่ได้คิดเลยว่าหนูจะได้อะไรกลับมา แต่หนูคิดแค่ว่าชุมชนจะได้อะไร ชาวบ้านจะได้อะไร ปัญหาของมันจริงๆเนี่ย เราไม่สามารถเปลี่ยนความเชื่อของคนได้ค่ะ เนี่ยค่ะคือปัญหาเลย เราใช้วิธีการเข้าไปพูดคุยให้เขาเชื่อใจว่าพวกหนูเนี่ยค่ะ พร้อมที่จะพาชาวบ้านเนี่ยไปหาอาชีพใหม่ และก็พาชาวบ้านเนี่ยเรียนรู้การใช้ประโยชน์จากป่าให้ได้มากกว่านี้ค่ะ
ครับพวกเราก็ลงสำรวจกับชุมชนครับ ขอความร่วมมือจากผู้นำชุมชนครับ ในการช่วยประสานงานให้กับชาวบ้านในชุมชนครับ จัดอบรมโดยเชิญวิทยากรนะครับ เข้ามาบรรยายหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับการทำน้ำเชื้อเห็ดเนี่ยครับ
มันจะเป็นการลดต้นทุนให้กับชาวบ้านค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าปลูกเห็ดในโรงเรือนจะเป็นการเสียค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ นั้นเราจึงนำมาปลูกในป่า เพราะว่าป่าเนี้ยชาวบ้านทุกคนสามารถเข้ามาหาเห็ดได้ค่ะ แล้วก็จะทำให้ชาวบ้านตระหนักถึงการรักษาป่ามากยิ่งขึ้นค่ะ
และที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะ มันจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยรู้สึกว่าป่าเนี่ยให้ประโยชน์มากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องเผาป่า และเขาสามารถที่จะมีหน่อไม้ หรือมีอะไรที่นำออกไปขายได้ และคนทุกคนสามารถเข้ามาใช้พื้นที่ป่าของเราได้ค่ะ
ทำให้ชุมชนได้เกิดประโยชน์ในเรื่องของ การเพาะเห็ดให้ความรู้ทำให้พี่น้องได้กลับมาดูแลในเรื่องของป่าชุมชนอีกด้านหนึ่งครับ
ในส่วนโครงการขยายต่อให้น้องตอนนี้ใช่ไหมคะ หนูพยายามให้น้องเรียนรู้กับจากคนในพื้นที่ ให้เขาเริ่มต้นจากพวกหนู เพราะเขาคือเด็กคนใหม่ หนูอยากให้ชาวบ้านเปิดใจรับน้องกลุ่มนี้ของพวกหนูเช่นเดียวกัน โดยการที่ให้น้องเนี่ยเข้ามาทำงานกับคนในพื้นที่มากยิ่งขึ้น สิ่งที่น้องทำอยู่ตอนนี้ทำเพื่อคนในชุมชนไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง และหนูอยากจะให้น้องอะค่ะ ได้มีการพัฒนาต่อยอดทั้งความรู้ของตัวเอง เพราะหนูคิดว่าน้องๆชุดใหม่ชุดนี้ค่ะ สามารถนำความรู้ทั้งหมดที่หนูมอบให้เขาอะค่ะ กลับไปทำในพื้นที่บ้านของพวกเขาได้ค่ะ
จากตี้ปี้เขาได้ยะโครงการก็หันว่าเป็นโครงการที่ดี ช่วยพัฒนาชุมชนบ้านเรา ก็เลยรู้สึกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชน รึเป็นชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ปราศจากหมู่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เจ้า
อยากจะขอบคุณนะคะ โครงการเด็กอวดทำดีค่ะ ที่มีโครงการดีๆให้กับพวกเราได้มาทำแล้วก็ได้มาสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ